สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกผู้ทุกคนนะจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ
วันหยุดวัน
ใจคุณสาก็เลยชวนบอกว่าไปปิกนิกนอกบ้านพะนะเฮาก็เตรียมของเลยจ้าก็เตรียมสาดไปนำแต่ว่าสิไปหยังวัดติมาติดตามเบิ่งเลยจ้าเฮาก็ได้ตรงที่ลีที่ลีที่ลีมุ่งหน้าสู่คลองขุดใหม่จ้าทายก็ดูว่าเฮาสิมาเฮ็ดหยังเอามาเฮ็ดหยังคะเนาะก็มาตกปลานั่นล่ะจ้าเบิ่งแหน่น้ำมันข้างทางโอ้ยคนตกปลาหลายคักจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกผู้ทุกคนเบิ่งแหน่หลายคักนี่ขนาดตอนมันบ่ายโมงกว่าสิบ่ายสองแล้วเด้โอ้ยคนก็ยังหลายอยู่นี่เฮาก็ขี่มาสุดคลองหาหม่องลงก็ทันได้ได้อยู่เพราะว่าคนหลายหลายจ้านี่บัดนี้เฮาก็เลยได้หม่องจอดเอาเบิ่งก็ดูเบิ่งสถานที่โอ้ยเป็นตาจอดบ่สามีว่าอั่นโอ้ยไปที่ใหม่เถอะพะนะหม่องนี้มันร้อนร้อนก็เลยอั่นลูกชายก็ว่าร้อนก็เลยย้ายหม่องนั่นเฮาก็ย้ายมาอีกหม่องนึงนี่จ้าบรรยากาศหม่องตกปลาหม่องนี้เฮาก็มาปูสาดเรียบร้อยเฮาก็มาขนของลงไปก็สิมีอั่นเก้าอี้มีเบ็ดตกปลามีทุกแนวล่ะจ้าในรถนี่มีอุปกรณ์ตกปลาหลายคัก <laughs> ลูกชายมื้อนี้ก็ได้ย้อนได้ย้อนนี่จ้าขนของอุปกรณ์ตกปลาอุปกรณ์ตกปลามาให้พ่อเพิ่นนี่จ้าเพิ่นก็ทำการนั่นปั้นเหยื่อเลยจ้านี่ผสมเหยื่อนี่ลูกชายก็เตรียมมันขาตั้งกล้องเตรียมมันพู้นน่ะเตรียมเบ็ดเอาเบ็ดออกมาเอาเอาได้บ่ล่ะ
คน
<laughs> จากนั้นคุณสาของเฮาก็ได้มาทำการปั้นเหยื่อจ้าเพิ่นก็ปั้นไว้เป็นก้อนกลมๆเนาะปั้นไว้จักสองอันสามอันเนาะเพราะว่าอั่นเฮาสิตกประมาณสามเบ็ดลงอั่นสามคันจ้าเบ็ดลงไปสามคันเนาะนี่เพิ่นก็วางไว้พออั่นเพิ่นปั้นแล้วแล้วเพิ่นก็อั่นเอาใส่เบ็ดเอาปั้นแล้วแล้วเอาวางไว้จั่งใดเหยียบเหยื่อที่เจ้าของปั้นไว้แม่จ้า <laughs> เพิ่นก็ได้ปั้นใหม่โอ้ยแต่อยากหัวหลายวางไว้ก็วางไว้บ่พ้นนั่นตีนเจ้าของเนาะนั่นลูกชายก็ได้หว่านแหเอ้ย บ่แม่นหว่านแหก็ได้ตกปลาลงไปแล้วจ้านี่จ้าเอามือเพิ่นนั่นถูกเอ็น <laughs> เป็นแผลจักหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่จ้าคันที่สองลงไปแล้วเบ็ดคันที่สองลงไปแล้วจ้านี่ถ้ารอเบิ่งจ้าว่าอั่นปลาสิติดเบ็ดเฮาบ่นี่เฮาก็นั่งท่าไปประมาณห้านาทีจ้านั่งบ่โดนห้านาทีในที่สุดปลาก็มาติดเบ็ดของเราแล้วนี่จ้าเอาบัดนี้เฮาสิดึงเบ็ดได้บัดนี้เอาเอาหมุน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 ก็ดูเราก็หมุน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 เอาสิได้ปลาหยังอ้าวได้ปลากระแยงน้อยจ้าอันนี้นี่หมกกะแซ่บจ้าอ่อมกะแซ่บปลากระแยงนี่เฮาก็ได้สี่ห้าโตพู้นเด้จ้ามื้อนี้จากนั้นลูกชายอั่นได้ยินเสียงเขาอั่นขายอั่นลูกชิ้นทอดโอ้ยเทิงขายน้ำหิวบัดนี้ซื้อประมาณหมดห้าหกไม้พู้นล่ะจ้ากินผู้เดียวพู้นน่ะแซ่บหลายมาเด้อจ้ามากินลูกชิ้นทอดนำลูกชาย <laughs> ยกนิ้วพร้อมแซ่บหลายเสร็จแล้วมื้อนี้เฮาก็ได้ปลาห้าโตจ้าเดินทางกลับบ้านเลยจ้าสวัสดีจ้า